สอนทำแท็กเวลาหรือ Timestamp ในคลิปวิดีโอ YouTube ประโยชน์ของการทำแท็กเวลานั่นก็คือเพื่อให้ผู้รับชมวิดีโอของเราสามารถกดข้ามไปยังเนื้อหาที่ต้องการดูได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาเลื่อนหาเอง โดยเฉพาะคลิปวิดีโอที่มีความยาว แนะนำให้ทำแท็กเวลาไว้นะครับ วิธีการทำให้เพื่อนๆเข้าไปที่ช่อง YouTube ของตัวเอง ไปที่ YouTube Studio หรือหลังบ้านของช่อง ถ้าเพื่อนๆทำบนมือถือให้เข้าไปที่แอป YouTube Studio จากนั้นให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการทำแท็กเวลา คลิกไอคอนดินสอเพื่อแก้ไข แล้วมาดูที่ช่องคำอธิบายหรือ Description วิธีการทำแท็กเวลา เราจะต้องเขียนแยกเนื้อหาในคลิปวิดีโอของเรา เราเป็นเจ้าของช่อง เราต้องรู้อยู่แล้วว่าในคลิปมีเนื้อหาอะไรบ้าง ตามตัวอย่างที่ผมทำไว้ โดยมีหลักการอยู่ สาม ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งคือเริ่มต้นเวลาด้วย ศูนย์ ศูนย์ ตามด้วยเครื่องหมายโคลอน ศูนย์ ศูนย์ วินาที ข้อที่สอง ระยะเวลาของแท็กเวลาจะต้องห่างกันอย่างน้อย สิบ วินาที และข้อที่สาม การสร้างแท็กเวลาจะต้องมีอย่างน้อย สาม ตำแหน่งเวลา และเรียงลำดับก่อนไปหลัง เพื่อนๆบางคนอาจจะใช้วิธีการเขียนแยกเนื้อหาในโปรแกรม Word หรือในแอป Note บนมือถือก่อน แล้วค่อยมาวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปก็ได้ เสร็จแล้วให้เรากดบันทึก คลิปวิดีโอของเราก็จะมีแท็กเวลาแบบนี้แสดงขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ